สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ครับอยู่กับเจ้าคูโบต้า ยู ห้า ครับผม พิกัดที่ บ้านนูนแดงตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการทำงานครับผมขุดลอกครับปั้นคันดินครับ นี่ฮะ ปั้นคันดินบักใหญ่นะครับเพื่อที่จะ ปลูกต้นไม้ครับเนาะ นี่ฮะเราเดินไปไม่ได้ดินมันน่วมครับ แล้วก็ตรงกลางนี่จะเป็นคลองครับเพื่อที่จะ เลี้ยงปลาครับ นี่ฮะมีบ่อเลี้ยงปลาบักใหญ่เลยครับทีนี้ หนึ่งบ่อสองบ่อสามบ่อสี่บ่อครับบ่อใหญ่ๆครับเพื่อจะเลี้ยงปลาครับ เราจะเอาปลานิลมาลงครับปลานิลปลาดุกลงครับเนาะ ก็เลยทำคลอง อ่าแล้วก็เป็นคันใหญ่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะ อ่าเป็นคลองเป็นคันใหญ่เพื่อที่จะ ปลูกครับปลูกต้นไม้ครับเราจะปลูกอ่ามะม่วง ปลูก มะพร้าวครับเนาะ ปลูกมะละกอครับโอ้ปลูกหลายมะเลยครับน้องตรงนี้ เราขุดคันเดิมครับแต่ก่อนคันนี้นะมันมันเล็กไปแล้วก็มันต่ำครับ แล้วก็คลองไส้ไก่ก็เล็กครับ ไม่สามารถที่จะ กักเก็บน้ำได้ครับก็เลยต้อง นี่ครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยน ปรับแต่งพื้นที่ใหม่ นะเปลี่ยนปรับแต่งพื้นที่ การปลูกแล้วก็ ปรับแต่งพื้นที่การเลี้ยงปลา เพราะว่าคลองมันเล็กเกินไปครับนะฮะแล้วก็น้ำแล้วก็คลองตื้นครับไม่สามารถที่จะ เลี้ยงปลาได้ เราก็เลย ลอกคลองออกใหม่ฮะ ดึงดึงดึงมาใส่ตรงนี้ฮะมากลบตรงนี้คืนอ่าดึงนี้มากลบอันนี้ครับเป็นคลองใหญ่ครับเราจะมีสระตรงนี้อีกลูกหนึ่งครับแล้วก็ตรงนี้ลูกหนึ่งครับผมนี่ฮะ ดินครับ เพราะเราทำแล้วไม่ได้ประโยชน์เลยครับขุดทิ้งไปปีหนึ่งเนาะ ไม่ได้ประโยชน์อะไรปีนี้เราจะเอาให้ได้ประโยชน์ครับ ก็ทำเป็นคู ทำเป็นคลองที่ลึกขึ้นครับ ผมว่าถึงลึกยังไงเดี๋ยวมันก็ตื้นเขินลงได้เพราะว่ามันจะมีการพังทลายของ ชั้นดินไปครับเนาะมันก็จะตื้นเขินลงเองครับก็เลยขุดให้ลึกๆไว้ก่อน เพื่อที่จะ <coughs> ให้ดินมันพังลงไปก็จะน่าจะพอดีครับผมเนาะ control เจ้าคูโบต้ายูห้าโดยอาจารย์เป๋สุรินทร์ครับผมเนี่ย อาจารย์เป๋สุรินทร์ครับ ฝีมือ control เจ้าคูโบต้ายูห้าครับ กับการขุด ปั้นคลองขุดคลองไส้ไก่ขนาดใหญ่ฮะ เรียกว่าคลองไส้ไก่ขนาดใหญ่ครับผม ให้ดูน้ำคลองของเราที่ขุดครับผมเมื่อวานครับเนาะเจ้า อาจารย์เป๋จัดการโอ้โหนี่ฮะ เป็นคลองยาวเลยครับแล้วก็มีน้ำใสครับเนี่ยน้ำเต็มเกือบเต็มคลองแล้วครับ ฝั่งด้านนี้เป็นคันนาทองคำของพวกเราครับผมเนี่ยฮะ คันนาทองคำของพวกเรา ยาวยาวยาวไปถึงนู่นครับ นู่นครับผมตรงมุมนู้นจะเป็นสระครับเนาะเป็นสระใหญ่อีกสระหนึ่งของพวกเรา แล้วก็จะ สามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาจาก อ่า บ่อนั้นเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้เลี้ยงปลาได้อย่างสบายครับนี่ฮะ ดูปลาแหวกว่ายใช่ครับเนาะ ตรงนี้เราจะปั้นโคกนี้ครับนะฮะ ปั้นโคกขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกต้นกล้วยปลูกหลายๆต้นครับตรงนี้ครับผม แหล่งตรงนี้เนื้อที่สองไร่ครับเราจะทำเป็นสถานที่ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ของเราครับเนาะ วันนี้ดูอาจารย์เปครับกับงานโคกหนองนาของเราเองครับโคกหนองนาโมเดลหรือ การขุดลอกคลองขุดลอก ปั้นคันครับแต่เราก็เรียกเป็นโคกหนองนาครับเนาะ พยายามจะทำตรงนี้ให้เป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจเลยครับหรือที่สถานที่ปลูก ปลูกพืชครับเนาะปลูกพืช เลี้ยงสัตว์นะครับเนาะด้านหลังโรงงานของเราครับจะได้ซื้อสัตว์น้ำมาปล่อยหรือซื้อปลาครับเนาะ ซื้อปลานิลซื้อปลากินพืชครับมาปล่อย เนี่ยไม่รู้ปลาอะไรครับเนี่ย เป็นปลานิลหรือปลาอะไรก็ไม่ใช่หรือปลาตะเพียนก็ไม่ใช่ครับเนี่ยเต็มเลยฮะ ตรงนู้นครับเป็นคลองไส้ไก่เก่าฝั่งนู้นครับมันจะไม่พังครับ ถึงไม่ได้ขุด slope มากแต่มันก็ไม่ค่อยพังกันมันยังใช้ได้ครับนะ นี่ฮะ ว่ามีหญ้าปกคลุมแล้วก็น่าจะ น่าจะไม่พังแล้วฮะ สวยงามครับผมเนาะกับการปั้นคันฝั่งนี้ของเจ้า อาจารย์ปีครับแล้วก็ดูสิครับปลาแหวกว่ายเต็มเลยครับผมเนาะ ขึ้นมาหายใจปุบปุบปุบเต็มไปหมดเลยครับ เราจะทำเป็นโคกหนองนาครับนะ วันนี้เส้นนี้ คลองตรงนี้น่าจะจบครับ เราเอาให้สูงเพราะว่าตรงนี้น้ำมันท่วมครับเนาะก็เลยต้อง ปั้นขึ้นให้สูงกว่านี้ครับผม ปั้นให้ขึ้นสูงกว่า ตัวเดิมครับผมเพื่อที่จะ สามารถปลูกพืชได้ครับโดยที่ไม่จมน้ำเนาะ คูโบต้าครับกับงานปั้นคันครับผมปั้นคันการปั้นโคกครับผม ของ คูโบต้ายูห้าห้าครับวันนี้รับงานอยู่ที่ บ้านโนนแดงครับผมเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คนบุรีรัมย์ครับวันนี้อยู่ที่ อ่าโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับเนาะ ครับโคกนาที่ออกมารูปร่างแปลกๆนะครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ